เราเลี้ยงสัตว์ไว้ดู ดีกว่าเลี้ยงคนดูที่ไม่ไว้วางใจ สัตว์เขาไม่เคยโกหก เขาไม่เคยบ่น เขาไม่เคยว่า เขาไม่เคยด่า เขาไม่เคยทำให้เราเสียใจ เขาก็เป็นเพื่อนร่วมโลกของเราได้ แต่คนเรามันอยู่ในโลกหลอกลวง เราต้องทำชีวิตให้คนเรานี่เศร้าหมอง มีความทุกข์ระทม นั่นคือเราเอาสัตว์มาเป็นเพื่อนดีกว่า ดีกว่ามีเพื่อนนิสัยสัตว์สัตว์ที่ไม่ดี แล้วคิดดูว่า อัตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน เราจะไปให้กับชีวิตกับคนอื่นมากไปมันคงไม่ดี เราต้องรักตัวเองให้มากด้วย ใครก็รักชีวิตของใคร สัตว์ก็รักชีวิตของเขา เราก็ต้องทำในสิ่งที่เขาภาคภูมิใจ นั่นก็คือให้ชีวิตเขา